อาเซียน ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยอาจารย์เกษมสันต์ วีระกุล
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์เกษมสาร
สวัสดีครับ
นีห่าวคุณอิสรีคุณโมพงศ์และท่านผู้ฟังที่เคารพมาจากเฉิงตูครับ
นี่ฮาวมา
นี่ห่าวค่ะอาจารย์อาจารย์ไปดูเรื่องโลจิสติกใช่ไหมคะที่เสฉวนเฉินตู
ใช่ครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับนโยบายล่าสุดของประเทศจีนก็คือจะผลักดันให้ จีนด้านตะวันตกเนี่ยนะครับเป็นศูนย์กลางในการค้าขายกับ อาเซียนนะครับเพราะว่าถ้าท่านผู้ฟังรู้จักเมืองจีนบ้างเวลาเราเอ่ยชื่อเราจะรู้จักเมืองเช่นปักกิ่ง
ครับ
ค่ะ
นะฮะเซี่ยงไฮ้กวางโจวอะไรพวกนี้นะครับชื่อพวกนี้ถ้าดูในแผนที่เนี่ยจะอยู่ด้านตะวันออกของประเทศจีนอยู่ริมทะเล
เซี่ยงไฮ้ ค่ะ
ครับ
นะครับการพัฒนาของประเทศจีนที่ผ่านมาเนี่ยเน้นไปทางด้านตะวันออกซะมาก
ค่ะ
นะครับสามชื่อที่เอ่ยมานี่ก็เป็นเมืองที่เจริญที่สุดลำดับหนึ่ง สอง สาม ทางด้านเศรษฐกิจของจีนเลยนะครับปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กวางโจว
ค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยจีนรู้ว่าพอจะเปิดประเทศพอจะเปิดเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ย
ครับ
เอ๊ะแล้วทางตอนตอนใต้ของจีนลงมาเนี่ยนะครับเช่นไทยเมียนมาสปป.ลาวเวียดนามมาเลสิงคโปร์จะเชื่อมยังไงเพราะไม่งั้นเนี่ยการค้าขายที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยก็จะใช้ทางด้านตะวันออกเป็นหลักคือส่งทางเรือ นะครับจีนก็เลยประกาศว่าเอาละจากนี้ไปจะมุ่งพัฒนาจีนทางด้านตะวันตก คือมณฑลเสฉวน มณฑลยูนานเนี่ยนะครับให้เป็นจุดเชื่อมให้เป็นประตูของจีนเปิดส่งของจีนออกมาทางขายทางเอเชียพวกเราหรือรับของจากพวกเราเข้าไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงสองเดือนเนี่ยผมก็จะเดินทางมาทางจีนตะวันตกบ่อยหน่อยเพราะว่าจะมาดูว่าเอ๊ะเขาเตรียมตัวอะไรกันพัฒนาการอะไรกันก็ต้องเรียนในเบื้องต้นสั้นๆก่อนจะเล่าในรายละเอียดช่วงหลังนะครับว่ามีการตื่นตัวอย่างมาก
ครับ
ของของเอ่อ จีนทางด้านตะวันตกนะครับทีนี้ข้อมูลจีนในเบื้องต้นเนี่ยนะครับจีนวันนี้เนี่ย
ค่ะ
เศรษฐกิจขนาดเศรษฐกิจเนี่ยเป็นอันดับสองของโลกนะครับ
ค่ะ
รองจากสหรัฐเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม เนี่ยจีนยังคนจีนเนี่ยยังจนกว่าคนไทยนะฮะวันนี้ ข้อมูลล่าสุดคือคนจีนรายได้ต่อหัวเนี่ยรวยกว่าคนไทยไปแล้ว
ค่ะ
นะครับขนาดเศรษฐกิจของจีนเนี่ยประมาณสองร้อย เจ็ดสิบสองล้านล้านบาท
ครับ
นึกภาพนะครับคนก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ
ล้านคนนะครับใหญ่กว่าเมืองไทยเมืองไทยสิบสองล้านล้านเองนะครับแต่ใหญ่สุดในโลกขณะนี้คืออเมริกานะครับประมาณห้าร้อยสิบแปดล้านล้านบาทแต่ด้วยอัตราการเจริญเติบโตเศรษฐกิจ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เศษๆเนี่ยมีการคาดการณ์กันว่าภายในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยประเทศจีนจะเป็นประเทศที่
ครับ
ใหญ่ที่สุดในโลกในเชิงเศรษฐกิจ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้คือคือความที่ที่น่าสนใจของประเทศจีนวันนี้นะครับ จีนเนี่ยถ้าพูดถึงความพร้อมทางด้านโครงสร้างพื้นฐานที่เวลาคนจะมาลงทุนกันเนี่ยก็ต้องดูความพร้อมทางด้านโครงสร้างพื้นฐานซึ่งไม่ใช่ประกอบเฉพาะถนนหนทางและรางรถไฟอย่างที่อย่างที่คนไทยเข้าใจแต่ว่าคำว่าความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยต้องรวมทางด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์ความพร้อมโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีนะครับความพร้อมโครงสร้างพื้นฐานด้านการศึกษาและความพร้อมทางด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในห้าด้านเนี่ยประเทศไทยได้ที่สี่สิบเจ็ดของโลกนะครับส่วนประเทศจีนในที่สี่สิบแปดนะครับใกล้เคียงกันมากนะครับ
อืม ค่ะ
ทางด้านดัชนีความโปร่งใสและคอร์รัปชันนะครับซึ่งวัดโดยองค์กร ความโปร่งใสของโลกเนี่ยนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยแต่เดิมปีแล้วที่ที่แปดสิบแปดนะครับคะแนนสามสิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ปีล่าสุดคะแนนหล่นลงไปเหลือสามสิบห้าคะแนนหล่นไปสองคะแนนเนี่ยที่ก็เลยหล่นไปที่หนึ่งร้อยสองทิ้งห่างประเทศจีนจีนเนี่ยเขาได้ที่แปดสิบมาสองปีแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้วคะแนนดีขึ้นจากสามสิบเก้าเป็นสี่สิบภายใต้นโยบายของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับส่วนความยากง่ายในการธุรกิจที่ไทยเราทำได้ดีกว่านะครับการจดทะเบียนบริษัทการขอใบอนุญาตต่างๆขั้นตอนเวลาค่าใช้จ่ายเนี่ยไทยอยู่ที่สิบแปดของโลก
อืม
นะครับมาเลเซียอยู่ที่หกนะครับของโลกสิงคโปร์อยู่ที่หนึ่งส่วนจีนนั้นอยู่ที่เก้าสิบหกค่อนข้างค่อนข้างยังต้องปรับปรุงแต่ว่าด้วยขนาดของประเทศด้วยขนาดของตลาดด้วยกำลังซื้อด้วยนโยบายของเขาเนี่ยวันนี้จีนก็เลย
ค่ะ
เนื้อหอมเป็นพิเศษนะครับอันนี้เป็นเป็นภาพรวมๆนะครับแล้ววันนี้เนี่ยไทยเราพึ่ง
ค่ะ
จีนค่อนข้างเยอะนะครับนักท่องเที่ยวที่เราโตขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
ครับ
มาจากจีนล้วนๆเลยนะครับ
โอ้คนจีนชอบประเทศไทยมากค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ย ใช่ครับมามาจากจีนล้วนๆเลยนะ
อืม
ค่ะ
ครับปีที่แล้วที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยประมาณยี่สิบหกล้านคนเศษๆเนี่ย เกือบเกือบห้าล้านคนเนี่ยนะครับมาจากประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ
นะครับมามาจากคนจีนโตขึ้นปีละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเลยนะครับอันนั้นก็เป็นเป็นความผูกพันกับเราและจีนเนี่ยยังเป็นพี่ใหญ่อาเซียนเพราะว่าในการค้าขายทั้งหมดเนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของอาเซียนเนี่ยค้าขายกับประเทศจีนนะครับใหญ่ที่สุดญี่ปุ่นยังรองลงไปยุโรปทั้งทวีปยังรองลงไปจีนเนี่ยถือว่าเป็นเป็นพี่ใหญ่ของของอาเซียนโดยแท้จริงอันนี้คือคือภาพที่เกิดขึ้นก่อนนะครับในภาพ
อืม
ค่ะ
เบื้องต้นครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
อาจารย์คะแล้วสำหรับที่มณฑลเสฉวนเฉินตูเมืองซุยหนิงที่อาจารย์อยู่ตอนนี้เนี่ยสภาพแวดล้อมบรรยากาศนี่เป็นยังไงบ้างคะ
อืม อืม
ครับทีนี้ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากคือเราเวลาบอกจีนแล้วก็จีนแล้วก็นึกถึงการบริหารที่เขาเหมือนประเทศไทยถูกไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้จีนเนี่ยนะครับในอดีตก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยบริหารแบบแบบ เป็นพรรคคอมมิวนิสต์เต็มที่
ครับ
ค่ะ
นะครับคือคือเป็นเป็นว่าพูดง่ายคือเผด็จการเต็มที่เป็นคอมมิวนิสต์
เบ็ดเสร็จ
ค่ะ
เต็มที่ไม่
ครับผม
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรจนกระทั่งถึงสมัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สมัยพระจีเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยนะครับถึงเริ่มเปิดประเทศมากขึ้นนะครับเศรษฐกิจก็เริ่มใช้ระบบการตลาดมากขึ้นจากตรงนั้นนะครับเศรษฐกิจจีนถึงเริ่มโตมาทีนี้นึกถึงภาพนะฮะอย่างประเทศไทยเวลาประเทศไทยบริหารรัฐบาลสั่งอะไรทุกจังหวัดก็ทำกันไป
ค่ะ
นะครับแต่ที่ประเทศจีนเนี่ยเขามีมณฑลมากมาย ยี่สิบสาม มณฑลมีห้าเขตปกครองมีสี่เทศบาลนครเนี่ยแต่ละมณฑลเนี่ยเขามีกฎหมายเขาเอง เขามีผู้บริหารเขาเองพรรคคอมมิวนิสต์ก็จะส่งเลขาธิการเขาเรียกว่าเลขาธิการมณฑลแต่ละที่แต่ละที่ก็ก็ว่ากันไปนะครับนายกรัฐมนตรีปัจจุบันหลี่เค่อเฉียงหรือท่านประธานาธิบดีคนปัจจุบันนะครับสีจิ้นเอ่อสีจิ้นผิงเนี่ยก็เคยเป็นเลขาธิการพรรคประจำมณฑลใหญ่ๆกันมาแล้วทั้งสิ้นคือต้องมาโชว์ฝีมือก่อนก่อนที่จะเข้าไปสู่ระดับประเทศได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นแต่ละมณฑลที่เราพูดพูดกันเนี่ยนะครับก็แข่งกัน มีนโยบายตัวเองเพราะฉะนั้นใครจะทำธุรกิจกับประเทศจีนเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาละวันนี้จีนประเทศจีนรัฐบาลจีนมีนโยบายกอไก่ออกมาแล้วอย่าคิดว่าทุกมณฑลเขาทำตามถ้าเรื่องแบบนั้นไม่ได้ประโยชน์กับมณฑลเขาเขาก็จะไม่ทำเขาก็จะคือไม่ร่วมมือหรือกระทั่งภาษีเนี่ยนะครับจีนสมมติจีนบอกว่าเปิดกว้างนำสินค้ากอไก่เข้ามาได้เลยแต่พอมาถึงมณฑลยูนนานมณฑลเสฉวนบอกไม่เอามณฑลฉันยังไม่รับเนี่ยก็เขาก็อาจจะขวางได้
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ละมณฑลเนี่ยครับเลขาธิการมณฑลเนี่ยก็จะจะใหญ่ที่สุดนะครับอันนั้นเป็นภาพที่ต้องเข้าใจก่อนจะไม่เหมือนเมืองไทยว่ารัฐบาลพูดซ้ายหันขวาหันเนี่ยเป็นเหมือนกันหมด
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ทีนี้อย่างที่บอกวันนี้เนี่ยพอจีนจะใช้ซีกตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งก็มีสองมณฑลมณฑลยูนานกับมณฑลเสฉวน นะครับสองที่นี้ก็ ก็เหมือนไทยในอดีตถ้าถ้าไม่ทราบสองท่านทันหรือเปล่าสมัยเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยนะครับ
อืม
จากเชียงใหม่ควรจะไปเที่ยวเชียงรายสะดวกแต่ถ้าในอดีตถ้าใครจำได้คือจากเชียงใหม่จะไปเชียงรายเนี่ยหาทางไปยากถ้าเกินไปถนนเส้นไหนยังไงเพราะคนเชียงใหม่คนบริหารเชียงใหม่ก็ไม่อยากให้คนหนีไปจากเชียงใหม่อยากให้เที่ยวอยู่เชียงใหม่ไม่อยากให้หนีขึ้นไปเชียงราย
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ฮะก็ไม่ค่อยจะร่วมมือกันเท่าไหร่ก็ยังถ้าพูดภาษาไทยชาวบ้านชาวบ้านคือยังมีกักกักกันอยู่นิดหน่อย
อืม
ค่ะตอนนี้ฉันเกิดมา
อืม
ใช่ไหมฮะ
นี่ถนนเริ่มเสร็จแล้วค่ะอาจารย์คะมีถนนรถคดเคี้ยวไปได้นะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
รถทัวร์นะครับ
ค่ะพอดีคุณแม่ดิฉันเป็นคนเชียงใหม่อยู่อำเภอฝาง
อ่า ใช่ใช่ครับ
โอ้
ก็เลยเคยเคยทั้งขับรถไปแล้วก็ตอนหลังๆก็นั่งเครื่องบินไปมันก็
อ๋อเลยครับ
อืม
เจริญขึ้นนะนะคะแต่ว่าถนนที่แบบว่าทะลุจากเชียงใหม่ไปเชียงรายเนี่ยตอนสมัยยุคดิฉันนี่คือเสร็จแล้วมีแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ อืม
อ๋อ
ค่ะ
นี่เราเราเราเขาเขาจะระบุถึงความแตกต่างของอายุกัน
ไม่ได้พูดถึง generation gap เลยนะคะแต่พูดถึงสภาพถนนอย่างเดียวค่ะค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นใครใครจะค้าขายกับประเทศจีนเนี่ยต้องคุยกับระดับมณฑลระดับจังหวัดให้ดูว่าจริงๆกฎ
ค่ะ อืมค่ะ
อืม
ระเบียบของเขาเนี่ย
ค่ะ
เขายินดีมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่ที่ได้เรียนรู้จากจาก
อ๋อค่ะ
ผู้บริหารมณฑลที่นี่หรือว่า
ค่ะ
คนไทยที่มาทำธุรกิจที่นี่
ค่ะ
นี่นะครับทีนี้พอจีนมีนโยบายว่าจะพัฒนาซีกตะวันตก
อืม
นะครับ
ครับ
จุดที่จะเป็นจุดเชื่อมเลยจริงๆก็คือคุนหมิง นะครับคุนหมิง
อืมค่ะ
อืม
จากจุนรถไฟวันนี้รถไฟทุกเส้นเนี่ยนะครับที่อยู่ในจีนกันเนี่ยนะครับจะมาจบกันที่คุนหมิง
ครับ
นะครับจากคุนหมิงเนี่ยจะมีรถไฟสามเส้นหลักๆซึ่งเชื่อมเอเชียทั้งหมดนะครับถ้านึกถึงภาพจากซีกตะวันตกก่อนเส้นหนึ่งจากคุนหมิงเนี่ยจะลงมาที่เมียนมานะครับแล้วก็จะมาวิ่งเข้าประเทศไทยนะครับพอถึง
ครับ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยเส้นหนึ่งก็จะแยกไปทางแหลมฉบังไปท่าเรืออีกเส้นหนึ่งก็จะวิ่งลงใต้ลงไปยังมาเลเซียและสิงคโปร์ นะครับอีกเส้นหนึ่ง
ค่ะ
อืม
จากคุนหมิงเนี่ยนะครับจะวิ่งเข้าประเทศสปป.ลาว
อืม
มาที่บ่อเต็นของสปป.ลาวแล้วเข้ามาเข้าประเทศไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอถึงประเทศไทยก็อย่างที่บอกก็คือแยกไปแหลมฉบังลงไปภาคใต้ไปมาเลเซียไปสิงคโปร์
ค่ะ
ครับ
อีกเส้นหนึ่งเนี่ยเป็นเส้นตะวันออกจะอ้อมไกลหน่อยเข้าประเทศเวียดนาม
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ
โอ้โห
ไปที่ฮานอย
ค่ะ
ลงมาที่โฮจิมินห์วกเข้า วกเข้ากัมพูชาที่พนมเปญแล้วเข้าประเทศไทย
ค่ะ
นะครับจากประเทศไทยก็จะลงไปที่ภาคใต้อันนี้คือ
อืม
ภาพเส้นหลักๆซึ่งจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้จีนทำทุกอย่างเพื่อให้รถไฟเนี่ยเป็นจุดเชื่อมวันนี้นโยบายจีนนี่คือทำอย่างไรก็ตามให้การเดินทางให้การขนของนั้นสะดวกสบายแล้วก็รถไฟเนี่ย เป็นคำตอบของประเทศจีน
ครับ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยมีทางรถไฟทั้งประเทศความยาวรวมๆกันถ้าตัวเลขกลมๆก็ประมาณ ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
จีนเนี่ยวันนี้สร้างทางรถไฟในประเทศตัวเองเนี่ยนะครับปีละ ห้าพัน กิโลเมตร
อืมสร้าง
อืม
คือพูดง่ายๆคือ
ไว ค่ะ
ครับ
คือเป็นเจ้าพ่อคือเป็นเจ้าพ่อวงการรถไฟเลยรถไฟความเร็วสูงรถไฟขนของเนี่ย
<laughs> ค่ะ
นะครับผมเคยคุยกับผู้บริหารรถไฟประเทศจีนเนี่ย
ค่ะ
พนักงานเขาสี่ล้านคนนะ
โอ้โห
โอ้โห
สี่ล้านคน
รถไฟไทยต้องไปศึกษาดูงาน
วิศวกรที่มาช่วยก่อสร้างเนี่ย ใช่ครับวิศวกรเนี่ยประมาณสี่แสนคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็จะแบ่งเป็นบริษัทย่อยๆบริษัทลูกไปแข่งกันอะไรกันก็ก็ว่ากันไปนะ
ค่ะ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้คือภาพที่เกิดขึ้นมณฑลเสฉวนเนี่ยก็อยู่เหนือมาจากคุนหมิงหน่อยหนึ่งนะครับก็จะเป็นอะไรที่ที่เป็นเมืองที่เจริญเป็นมณฑลที่เจริญอันดับสี่รองไปจากปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กวางโจว
ค่ะ
นะครับเฉพาะเสฉวนมณฑลเสฉวนที่เดียวเนี่ยใหญ่กว่าประเทศไทยแล้วนะครับ
ครับ
คนก็เก้าสิบกว่าล้านคนเข้าไปละ
โอ้แค่มณฑลเดียวนะครับ
นะครับ
ค่ะ
เยอะขนาดนี้
แค่มณฑลเดียวครับเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
ใครผมเรียนอย่างนี้แล้วกันคนที่กำลังสนใจว่าจีนน่าทำมาค้าขายด้วยเนี่ยนะครับ
อืม
อย่าเพิ่งไปสนใจจีนตะวันออกเลยครับเราไปตรงนั้นเนี่ยเราไม่ทันละเพราะเขาเจริญมากเขาเร็วมากให้มาสนใจจีนตะวันตก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเสฉวนยูนนานพวกนี้นะครับเพราะว่าหนึ่ง กลุ่มทางซีกตะวันตกเนี่ยเนื่องจากไม่ไม่ติดทะเลประเทศจีนนี่ใหญ่โตมโหฬารนะไม่ติดทะเลนะครับและติดมาทาง
ครับ
ประเทศไทยตอนเหนือประเทศอะไรอย่างนี้มากกว่าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจะมีความคุ้นเคยกับคนไทยจะมีความคุ้นเคยกับสินค้าไทยจะชอบ ผลไม้ไทย นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาค้าขายแถวเนี้ยจะเจอผู้คนเนี่ยเขายังเวลคัมยังต้อนรับยังรู้จักประเทศเราแล้วก็ไปเที่ยวประเทศไทยกันเยอะนะครับตรงนี้ท่าน
ค่ะ ค่ะ
กงสุลใหญ่ประจำเสฉวนเนี่ยนะครับท่านเรือโทโกเมศกมลนาวินเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังว่าโอ้ยคนแถวนี้น่ารักแล้วก็อย่างผมไปที่เมืองซุยหนิง
อืม
ค่ะ
นะครับซุยหนิงเป็นเมืองเล็กๆมีคนประมาณสามล้านคนอยู่ในมณฑลเสฉวนเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
นั่งรถประมาณร้อยกิโลเมตรออกไปจากเฉินตูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ท่านท่านเรือโทโกเมศกมลนาวินซึ่งท่านเป็นกงสุลใหญ่ประจำนี้ก็กรุณาตามไปไปดูแลนะครับแล้วเมืองแต่ละเมืองเนี่ยแต่ที่บอกมณฑลแข่งกันแต่ละเมืองก็แข่งกัน
ค่ะ
นะครับมีนายกเทศมนตรีมีฝ่ายต่างประเทศอย่างฝ่ายต่างประเทศมิสโลเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ตามมาดูแลพวกเราเพราะผมเนี่ยมากันคณะค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
นะครับ นำโดยคุณพิทยาสันเดชประสิทธิ์เนี่ยซึ่งเป็นประธานกลุ่มเศรษฐกิจจีนตอนใต้เนี่ยนะครับดูแลจากหอการค้าไทยเนี่ยนะครับและคุณวรทัศน์ตันติมงคลสุขซึ่งดูแลทางด้านโลจิสติกส์เนี่ย
ค่ะ
ท่านมาเพราะฉะนั้นทางกงสุลเองทางเมืองซุยหนิงเองเนี่ยเขาก็ตามมาดูแลขอประทานโทษเลี้ยงอาหารเนี่ยนะครับ
<laughs>
พอไปถึงในร้านอย่างดีเนี่ย
ค่ะ
วางไว้เต็มโต๊ะคุณอิสรีคงจะอิจฉานะฮะเพราะเต็มโต๊ะนี่คือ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 
<laughs>
appetizer คืออาหารเรียกน้ำย่อยเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
พออาหารอาหารหลักมาเนี่ยนะ ฮะต้องวางจานถึงสามชั้นนะฮะ
Main course
โอ้โห
โอ้โห
ถึงจะ
อาจารย์คะอาจารย์คะ
คือ คือโต๊ะจีนใหญ่ๆเนี่ย
ฟังแล้วหิวค่ะ
ต้องวางวางจานอาหารหลักซ้อนถึงสามชั้นเดี๋ยวผมจะเอารูปไปโพสต์อยู่ในแฟนเพจให้เห็นครับ
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
อาจารย์อย่าลืมแท็กมาด้วยนะคะแท็ก
เวลาเขาดูแล
ครับ
มาด้วยค่ะอาจารย์คะพูดถึงเรื่องของกินแล้วก็บรรยากาศในการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ที่นั่นเนี่ยอาจารย์ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้เราได้ติดตามอีกมากมายเลยแต่ว่าในช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะคะอาจารย์
อืม
ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวสักครู่พบกันค่ะ
ครับผม
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN โดยบวรพงษ์วัฒนาธนากุล และอิสรีบงกฎสถิต
เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับกลับเข้าสู่ช่วงเจาะลึกอาเซียนนะครับกับอาจารย์เกษมสันต์
ค่ะ
วีระกุลวันนี้พิเศษนิดนึงนะครับคุณอิสรีอาจารย์อยู่ที่เมืองเฉินตูนะครับตอนนี้อาจารย์เกษมสันต์ยังอยู่ในสายกับเรานะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โหอาจารย์ค่ะเมื่อสักครู่นี่คุยกันเรื่องของกินแต่เช้าเลยนะคะอาจารย์
อืม
appetizer ไปแล้วมา main course กันเลยดีกว่าค่ะ
สามชั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ
ได้ครับก็คือ บรรยากาศนี่คือว่าแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็จะแข่งกันในการบริหารเศรษฐกิจนะครับพอรู้ว่ามีคณะโลจิสติกส์จากเมืองไทยมาเนี่ยอย่างนายกเทศมนตรีก็มาประชุมดูแลเองส่งฝ่ายต่างประเทศมาดูแลอย่างที่บอกว่าเลี้ยงดูเนี่ยโอ้โหเต็มที่เลยแล้วเอิญแถวนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
สามเหลี่ยมเหล้าขาวนะครับคือคือเมืองไทยอาจจะมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจที่นี่เป็นสามเหลี่ยมเหล้าขาวเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
เหล้าขาวชั้นยอดเนี่ยเขาจะอยู่กันที่ตรง ภาคใต้ของของมณฑลเสฉวนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหมาไถวูเจิงวูเซียวเย่เนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ก็เลี้ยงดูคือเขาเขาตั้งใจเขายินดีต้อนรับแล้วเขามาพูดคุยมากที่ซุยหนิงเนี่ยครับเป็นเมืองที่มีคนประมาณแค่สามล้านคนเศษแต่โอ้โหเมืองเจริญมาก
ค่ะ
ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีสตังค์เยอะวันนี้เวลาเขาบอกเขาจะพัฒนาเนี่ยเงินมาก่อนเลย นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถนนหนทางในเมืองเนี่ยใหญ่โตเหมือนกับไฮเวย์บ้านเราคือแปดเลนสิบเลนเรียบ สนิท
ครับ
นะครับตึกรามบ้านช่องนี่สร้างกันแบบ ไว้ไว้รอคนมาเลย นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอรู้ว่า อีกหน่อยจีนตอนใต้จะเป็นประตูประตูไปสู่เอเชียทั้งหมดเนี่ยนะครับผู้ประกอบการในภาคตะวันตกของจีนตะวันตกทั้งหมดเนี่ยก็ตื่นตัวหมดอย่างเมื่อวานเราบอกว่า เขาจัดประชุมโลจิสติกส์นะครับก็มีคนที่ประกอบการธุรกิจทางด้านโลจิสติกส์ก็มากันเนี่ยพอรู้
ครับ
ค่ะ
ว่าประเทศไทยมาเพราะประเทศไทยเนี่ยวันนี้เนื้อหอมนะครับคนเมืองซุยหนิงคนทางนี้ก็ยังนิยมผลไม้ไทยอยู่
อืม
นะครับเออแต่ที่ประหลาดต้องต้องต้องขีดเส้นใต้ไว้ตรงนี้คือคนที่ซุยหนิงเนี่ยชอบคือมีสตังค์แล้วก็ยินยินดีใช้จ่ายแต่ชอบบริโภคผลไม้ตามฤดูกาล
ค่ะ
เออแปลกนะครับคือสมมุติว่าหน้านี้เป็นหน้าเอ่อมังคุดหน้านี้เป็นหน้าทุเรียนเนี่ยเขาจะบริโภคแต่ถ้าเป็นผลไม้นอกหน้าจะไม่บริโภค และยินดีจ่าย
อืม
อืม
แพงด้วย
ที่ที่
ถ้า
ค่ะ
นู่นเขา
ของที่มีคุณภาพ
ครับที่นู่นเขาชอบทานทุเรียนไทยกันมากใช่ไหมครับ
ดิฉันเคยเห็น Durian
ทานครับทานครับ
อื
Candy
ม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าเขาเขาจะรอให้มันออกแนวสุกมากๆหรือแนวปลาร้านิดๆเพราะว่า
โอ้โห
คน
อืม
คนที่มีเชื้อสายจีนเนี่ยนะครับจะรู้สึกว่าอะไรที่มันหวานเลี่ยนๆไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้จะเหมือนกันทั้งมาเลเซียอินโดนีเซียคือคือต้องมีติดขมนิดๆจะรู้สึกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาประมาณนั้นนะครับถ้าหวาน
อ๋อ เป็นยา
โอ้โห
เลี่ยนๆก็รู้สึกว่ามันมันไม่มีไม่มี after taste ไม่มี
ค่ะ
texture อะไรประมาณนั้น
โอ้โหก็เลยต้องเป็นเป็นทุเรียนแบบเวอร์ชั่นนั้นนิดนึงนะคะ
นะครับ
เละๆ
ถึงจะ
ใช่
นิด
แบบขายดี
ครับแต่ผมผมยังชอบ ผมยังชอบนิสัยเขานะครับที่บริโภคผลไม้
ค่ะ ค่ะ
ๆอืม
ตามฤดูกาลเพราะว่าผมเรียนท่านผู้ชมนี้ผมก็เป็นคนชอบทานผลไม้ตามฤดูกาลเพราะว่าอะไรที่ออกนอกฤดูกาลเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยปุ๋ยเต็มไปด้วยสารเคมี
อืมค่ะ
ครับ
นึกออกไหมครับผลไม้เราจะไปบังคับให้มันไปออกออกลูกออกผลผลิตนอกฤดูกาลเนี่ยแปลว่าต้องมีเคมีมาช่วยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ซุยหนิงก็คิดคล้ายๆกันคือถ้าตรงฤดูกาลจะทานและยอมจ่ายแพงด้วยแต่ถ้าผ่านฤดูกาลไป ต่อให้ผลไม้นั้นมาดีแค่ไหนก็จะไม่สนใจซื้อ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นอะไรที่ที่ที่ผมว่าน่าสนใจและคนไทยเราน่าจะคิดแบบนี้บ้าง
อืมค่ะ
นะครับทีนี้ผู้ประกอบการเวลาเข้ามาเนี่ยนะครับวันนี้เนื่องจากจีนเร่งลงทุนทุกอย่างทุกอย่างต้องการหมดครับสินค้าไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นผลไม้ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบด้านการก่อสร้างต่างๆนานาเนี่ยแล้วคำถามที่มาเนี่ยคือลุยไปถึงโน่นนะฮะมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียจะเอาเข้าของยังไง
อืม
เดินทางอย่างไรเพราะเพราะเพราะปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่ใช้เส้นทางรถที่ไปทาง
ครับ
อาร์ สาม เอ เนี่ยนะครับก็จะวิ่งออกไปทางทางเซี่ยงไฮ้ไปทางอะไรเนี่ยไปใช้ทางเรือหมดซึ่งอ้อมแล้วก็เสียเวลามาก
ค่ะ
อันนี้เป็นความตื่นตัวซึ่งซึ่งเกิดขึ้นมากๆถ้าท่านผู้ฟังท่านไหนเนี่ยนะครับทำธุรกิจทางด้านโลจิสติกส์ทางด้านอะไรพวกนี้นะครับต้องรีบศึกษา
ค่ะ
จีนตะวันตกแล้วเพราะว่าความตื่นตัวเนี่ยเหลือเกินจริงๆแล้วก็ผมเรียนได้เลยว่าภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับพอแผนรถไฟเสร็จหมดเนี่ยคือคือจีนพร้อมจะลงเงินหมดนะครับวันนี้ถ้าจะกระซิบให้ฟังก็คือว่าส่งตัวแทนผู้บริหารทางด้านการรถไฟเนี่ยไปซึมอยู่ในทุกประเทศหมดวิ่งล็อบบี้งานหมด
อื ม
ค่ะ
นะครับ
เพื่อที่ให้ไป
ครับ
ท่านท่าน
ถึง
อืม
ท่านนายก
ค่ะ
ของเราท่านพลเอกประยุทธ์ก็กำลังจะมาเยือนจีนมาคุยเรื่องรถไฟเนี่ยแหละครับคือวันนี้ขอให้แต่ละประเทศต่างๆที่รถไฟก็ต้องวิ่งผ่านเช่นเมียนมาสปป.ลาวเวียดนามพนมเอ่อกัมพูชาหรือประเทศไทยเนี่ยร่วมมือกัน นะครับตกลงจะสร้างกันเท่านั้นเองวันนี้จีนเนี่ย ตั้งธนาคารขึ้นมาธนาคารหนึ่งนะครับลงทุนเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของเอเชีย
อืม
จีนพยายามจะลดอำนาจของของธนาคารโลกของ ไอ เอ็ม เอฟ สถาบันการเงินแบบนั้นนะครับ
ครับ
ตั้งเงินมาหน่วยเป็นล้านล้านบาทเพื่อให้ประเทศอย่างพวกเราเนี่ยกู้มาลงทุนในสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
นะครับและหลายๆประเทศวันนี้เริ่มค้าขายกับจีนสิงคโปร์เซ็นสัญญาไปแล้วถ้าค้าขายกับจีนเนี่ยไม่ต้องใช้เงิน
อืม
ยู เอส ดอลลาร์แล้วต่อไปนี้
ใช่เพิ่งเพิ่ง
ใช้สิงคโปร์ดอลลาร์หรือใช้เงิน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 หยวนของจีนได้เลย
ค่ะ แลกกันตรง ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อืม
ครับอันนั้น
อาจารย์คะ
อันนั้นคือภาพที่จีนพยายามจะจะเร่งลงทุนมาในประเทศพวกเรานะครับ
ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะอาจารย์คะในช่วงนี้มีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งนะคะที่ส่งข้อความมาหาอาจารย์นะคะบอกว่าผมเป็นเกษตรกรไทยครับส่งออกยางพาราจากสวนผมเองไปจีนเนี่ยกำไรปีละสามสิบแปดล้านคือถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่
ครับ
ใช่ครับ
มากๆนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใหญ่ใหญ่มากๆแล้วผมเรียนงี้ท่านถ้าท่านทำยางเนี่ยนะครับต่อไปท่านต้องทำระบบปิดนะครับคือยางพาราเนี่ยผมดูมาหลายปีแล้วเอ่ออย่างมาเลเซียนี่ซึ่งก็เป็นเจ้าพ่อยางพาราพอประเทศไทยเนี่ยเขาค่อยรณรงค์ลดพื้นที่ปลูกนะครับขณะ
ค่ะ
อ๋อ
เดียวกันรณรงค์ทำให้การเพาะปลูกและการกรีดน้ำยางเนี่ย มันทำได้สะอาดปลอดปราศจากฝุ่นมากขึ้นเขาไม่ได้กรีดกว้างๆแบบเราแล้วเขาใช้วิธีเจาะนะครับแล้วน้ำยางที่ได้เนี่ยอยู่ในระบบปิดเพราะฉะนั้นน้ำยาง
ค่ะ
อืม
ของเขาเนี่ยของมาเลเซียเนี่ยจะเป็นน้ำยางที่ค่อนข้างบริสุทธิ์ปราศจากฝุ่นแล้วก็สิ่งเจือปน
ค่ะ
นะครับพอสะอาดปั๊บก็ไปผลิตสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ความงามนะครับก็ได้ได้ราคาดีกว่ายางซึ่งยางบ้านเรา
อืม
ค่ะ
นะครับแต่อย่างที่ท่านผู้ฟังบอกมาถูกต้องครับวันนี้จีนเนี่ย พันสามร้อย ล้านเกือบ พันสี่ร้อย ล้าน
ค่ะ
ต้องการทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับถ้าเราทำได้ดีราคาดีเนี่ยประสานให้เขาได้เนี่ยรับรองว่า ขายได้กำไรไม่รู้เรื่องอย่างอย่างที่ท่านบอกนะครับเฉพาะอย่างอย่างเดียวก็สามสิบกว่าล้านเข้าไปแล้ว
ค่ะ
ทุกอย่างที่นี่เป็นที่ต้องการหมดแต่ขอให้คุณภาพดีนะครับแล้วถ้าเกิด เส้นทางโลจิสติกส์เสร็จตรงนี้ซึ่งวันนี้ผู้ประกอบการโลจิสติกส์เนี่ยนะครับ
ครับ
เข้ามาเชื่อมกันหมดแล้วพยายามจะทำยังไงถ้าขนของรถบรรทุกนึกภาพนะครับถ้ารถบรรทุกวันนี้จากจีนง่ายสุดก็จีนวิ่งมาสปป.ลาวที่บ่อน้ำเต็นแล้วเข้าประเทศไทย ต้องเปลี่ยนต้องผ่าน สองสาม ประเทศเนี่ยจะขนแบบไหน
ค่ะ
ถึงจะเร็วสุดประหยัดสุดพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัย
อืม
อืม
ขวาจะทำอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ระเบียบพิธีการศุลกากรจะทำอย่างไรอันนี้
ค่ะ
กำลังกำลังประชุมกันอย่างเข้มงวด
อืม
ค่ะ
น่าจะมีการเปิดเดินรถเสรีในปีนี้ไหมครับอาจารย์หรือว่าอาจจะภายในปี สองพันสิบห้า อาจารย์คิดว่าเป็นไปได้ไหมครับ
คือคือตอนตอนนี้เนี่ยระบบทั้งหมดเดินอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าความคล่องตัวทางด้านหนึ่งเอ่อคอนเทนเนอร์ที่มากับรถจะต้องยกลงยกขึ้นจะต้องเปลี่ยนหัวรถไหมพิธีการศุลกากรจะสะดวกไหมตอนนี้ยังไม่เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ผู้ประกอบการโลจิสติกส์ทั้งประเทศไทยทั้งจีนทั้งหลายทั้งสปป.ลาวที่คุยกันคือทำอย่างไรถึงจะคล่องตัวสินค้า
อืม อืม
ค่ะ
ผ่านอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
อย่างสปป.ลาวเนี่ยสินค้าเราผ่านเขาเฉยๆ
ครับ
นะครับจากไทยจะส่งไปขายจีนจีนส่งมาขายไทยเนี่ยแค่ผ่านเฉยๆเนี่ยต้องเปิดตู้ไหมต้องผ่านพิธีการอย่างไรทำอย่างไรแล้วหัวรถจะทำยังไง
ค่ะ
จีนพวงมาลัยซ้ายไทยพวงมาลัยขวาวิ่งกันอย่างไร
อืม
นะครับทำอย่างไรต้นทุนถูกสุดเพราะว่าถ้าต้นทุนโลจิสติกส์ถูกเนี่ยนะครับทุกอย่างมันก็เดินไปได้นะครับแต่วันนี้มีผมเรียนเลยว่าคนไทยเตรียมตัวได้เลยครับค้าขายกับประเทศจีนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ต้องผ่านจีนตอนใต้มณฑลเสฉวนมณฑลยูนานเนี่ยมาทางนี้แน่นอน
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสเนี่ยต้องแวะมาดูนะครับแล้วอย่างเสฉวนเนี่ยเป็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เวลาเราพูดกันอยู่เสฉวนหมดนะครับนึกถึงภาพจิ๋วใจโกใช่ไหมครับต้นไม้สวยๆ
ค่ะ สงบสงบ
สวยๆเนี่ยก็อยู่ที่นี่
ค่ะ
นะครับนึกถึงเอ่อ ใบสำนักบูตึงง้อใบนึกออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ภูเขาที่ฝึกเป็นต้นสำรับง้อใบก็อยู่ที่นี่
ค่ะอืม
พระพุทธรูปที่ใหญ่สุดในโลกก็อยู่ที่นี่
โอ้ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าท่านชอบความสวยความงามเนี่ยเสฉวนเนี่ยถือว่าเป็นเป็นสถานที่ที่ทำคลินิกสวยความงามเพราะดังที่สุดในประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะอาจารย์คะในช่วง
ครับ
นะครับคราวนี้ก็จะอยู่ที่นี่
นี้เหลืออีกประมาณ ค่ะประมาณหนึ่งนาทีนะคะอาจารย์ขออภัยด้วยนะคะมีคุณผู้ฟังถามมาสั้นๆนะคะซึ่งถามว่า ทำวิธีไหนถึงจะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการขนส่งได้ดีที่สุดครับไปที่จีนค่ะ
รอสิแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
นะครับวันนี้คุณพิทยาสารเดชประสิทธิ์กับคุณพัฒน์บรรมงคลสุขเนี่ยซึ่งดูแลโลจิสติกส์ไทยเชื่อมกับจีนตอนใต้เนี่ยนะครับกำลังเนี่ยครับที่มาประชุมกันเนี่ยนะครับก็ไปดูว่าจะเชื่อมอย่างไรบริษัทไหนที่มีประสิทธิภาพดีระบบพิธีการศุลกากรเรื่องภาษีจะลดลงได้อย่างไรจะร่วมมือกันอย่างไรเพื่อลดต้นทุนให้ให้ให้คนไทยทุกคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
กำลังเร่งมืออยู่ครับ
ค่ะ เนี่ยกำลังคุยอยู่เลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะจริงๆยังสนุกมากๆเลยนะคะอาจารย์แต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในอาทิตย์หน้านะคะ
ใช่ครับ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีทุก
ครับผม
ค่ะขอ
ท่านครับ
สวัสดี
ให้อาจารย์มีช่วงเวลาดีๆที่จีนด้วยนะคะ
ครับผม
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ